สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว วันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะสอนเรื่อง
Introduce myself.
แปลว่าการแนะนำตนเองนะคะ ก่อนอื่นที่จะมาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ เด็กๆมาฟังคลิปการอ่านออกเสียงกันก่อนนะคะ
Introduce myself. Page 2. Listen and repeat the conversations.
What is your name?
My name is Anne.
ต่อไปเด็กๆก็หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 3 นะคะ คุณครูจะสอนให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 3 ก็จะเกี่ยวกับ
What's your name?
ซึ่งแปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 3 นะคะ อ่านและเขียนบทสนทนาตามรอยประนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 บทนะคะ
What's your name? My name is Belle.
ต่อไปมาดูด้านล่างนะคะ เป็นบทสนทนากับเพื่อนและตอบคำถามนะคะ โดยที่นักเรียนนี้ต้องใส่ชื่อของเพื่อนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมีบทสนทนาว่า
What's your name? My name is.
เด็กๆก็ใส่ชื่อเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษลงไปในช่องว่างนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 3 เสร็จแล้ว เด็กๆก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 4 นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ boy and girl นะคะ เด็กๆมาฟังและพูดตามนะคะ ตามคลิปดูนะคะว่าประโยคภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรนะคะ
Boy and girl. Page 4. Listen, repeat, and trace the sentence. My name is Bee. I am a girl.
My name is Nope. I am a boy.
จากการที่เด็กๆได้ฟังพูดตามคลิปไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะ เราจะใช้ boy ซึ่งแปลว่าเด็กผู้ชาย ต่อมาก็จะเป็นภาพเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงเราจะใช้คำว่า girl ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดให้เด็กๆเขียนประโยคตามรอยประ
My name is Bee. I am a girl.
My name is Nope. I am a boy.
ต่อไป เด็กๆก็มาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ ติดภาพตนเอง เขียนคำศัพท์ และอ่านประโยคนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ติดภาพของตนเองนะคะ แล้วก็มีประโยคมานะคะ ให้นักเรียนเติม คำว่า girl
I am a girl.
แต่ถ้าเด็กนักเรียนเด็กๆเป็นเด็กผู้ชายให้เติมคำว่า boy
I am a boy.
เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 3 และหน้าที่ 4 นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอในคลิปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วค่อยเจอกันอีกนะคะ